นี่คือประโยชน์ของการกระโดดเชือกที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรับรู้มาก่อนครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงประโยชน์ของการกระโดดเชือกครับว่ามันมีผลดีต่อร่างกายของเราอย่างไรครับ จริงๆเนี่ยมีคน request มาเยอะมากๆแล้วครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการกระโดดเชือกนะว่าโค้ชการกระโดดเชือกเนี่ยมันมีผลดียังไงบ้างวันๆโค้ชก็พูดแต่เรื่องของการเล่นกล้ามเรื่องของการ cardio โซนสองแต่ไม่เคยพูดถึงเรื่องของการกระโดดเชือกเลยนะครับจริงๆต้องบอกก่อนว่าการกระโดดเชือกเนี่ยครับผมถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่มีประโยชน์อย่างมากต่อร่างกายของเราครับหลายๆคนกลัวกับการกระโดดเชือกครับผมกลัวว่าจะเจ็บข้อเข่ากลัวเจ็บข้อเท้ากลัวมีปัญหาการบาดเจ็บครับถ้าวันนี้คุณมีเทคนิคที่ถูกต้องสามารถกระโดดเชือกได้อย่างถูกต้องครับผมนะครับคุณจะไม่ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายในรูปแบบนี้เลยครับโดยที่ผมต้องบอกงี้ว่าการออกกำลังกายครับถ้าเราทำได้ถูกต้องทุกๆอย่างแล้วครับมันจะส่งผลแล้วก็ส่งประโยชน์ให้กับเราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมถึงแม้ว่าวันนี้นะครับคุณจะเบื่อกับการแบบต้องไปวิ่งจ็อกกิ้งเบื่อกับการเดินชันนะครับผมแล้วก็อยากที่จะกระโดดเชือกแต่ว่ากลัวว่าจะไม่เห็นผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรูปร่างครับผมจะบอกอย่างนี้ว่ามันมีงานวิจัยที่บอกเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมการออกกำลังกายของมนุษย์ครับผมเป็นของ Frontier in Psychology ครับเขาได้ทำการทดลองแล้วก็มีการประเมินผลครับผมสำหรับคนที่ออกกำลังกายที่ในรูปแบบที่เขาชอบนะครับจะพบว่าคนที่ออกกำลังกายในรูปแบบที่เขาชื่นชอบสามารถที่จะ maintain การออกกำลังกายในรูปแบบนั้นไปได้ยาวๆแบบ long term นั่นเองครับผมทำให้เขาเห็นผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของสุขภาพแล้วก็รูปร่างนั่นเองครับผมแต่ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วอายุเนี่ยมันมีผลไหมนะครับผมบอกงี้ว่าอายุนะครับผมมันไม่ได้มีผลขนาดนั้นโดยที่มันมีงานวิจัยของ Journal Sports and Medicine ครับโดยเขานำคนอายุ ห้าสิบ ครับมาทำการทดลองโดยการให้เขากระโดดเชือกนะครับเป็นจำนวนครั้งคือ สิบ ครั้งนะครับสิบ ครั้งนะเป็นจำนวน สาม เซตด้วยกันโดยพักระหว่างเซตอยู่ที่ หกสิบ วินาทีครับเป็นระยะเวลา แปด สัปดาห์ติดต่อกันผลของงานวิจัยพบว่ากลุ่มคนที่อายุ ห้าสิบ ที่ออกกำลังกายในรูปแบบของการกระโดดเชือกครับมีความแข็งแรงของปอดและหัวใจแล้วก็ความแข็งแรงของมวลกล้ามเนื้อและกระดูกเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมพูดง่ายๆคือสุขภาพของเขาดีขึ้นครับแต่ยังไงก็ตามคนที่อายุ ห้าสิบ บวกครับผมถ้าเกิดว่ามีอาการเจ็บข้อเข่าเจ็บข้อเท้าเจ็บข้อสะโพกปวดหลังส่วนล่างอยู่แล้วก็ไม่ควรทำนั่นเองครับผมอันนี้คือสิ่งที่ผมแนะนำได้นะครับแต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกให้ดีกว่าว่าประโยชน์ของการกระโดดเชือกเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอะไรบ้างครับผมมาในข้อที่หนึ่งครับผมนั่นคือการที่มันทำให้เราสามารถมีหัวใจที่แข็งแรงเพิ่มขึ้นได้ครับการฝึก cardio ก็คือการฝึก cardio ครับผมนะครับยังไงก็ตามมันทำให้ตัวของหัวใจของเราเนี่ยนะครับมันมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นได้แล้วโดยในงานวิจัยครับผมพบว่าการกระโดดเชือกนะครับผมเป็นประจำครับเพียงแค่สองครั้งต่อสัปดาห์ครับผมนะครับทำเป็นระยะเวลาติดต่อกัน สิบสอง สัปดาห์ครับจะช่วยเพิ่มระดับของ วี โอ ทู Max นั่นคือเป็นระดับของการที่ร่างกายสามารถดึงเอาออกซิเจนมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าเนี่ยคือเป็นประโยชน์หลักๆที่แบบนักมวยนะผมหรือว่าคนที่เป็นนักวิ่งมาราธอนหรือว่าคนที่วิ่งระยะสั้นเนี่ยนะครับมักจะพบเจอจากการที่เขาฝึกด้วยการกระโดดเชือกนั่นเองครับ ยังไม่จบแค่นั้นครับผม โดยมันมีงานวิจัยของ European Journal Applied of Physiology ครับ ได้ค้นพบว่าการกระโดดเชือกเป็นประจำครับผม สามารถช่วยปรับองค์ประกอบให้ร่างกายของเราได้ทำให้ไขมันส่วนเกินลดลง มีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้น ลดระดับของค่าไตรกลีเซอไรด์ลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับผม และที่สำคัญคือมันช่วยทำให้เราลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจได้ อย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียวครับ และมาในประโยชน์ข้อที่ สอง ของการกระโดดเชือกครับผมนะครับ นั่นคือมันช่วยในเรื่องของการประสานงานของระบบประสาทในร่างกายของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผม โดยมันมีงานวิจัยของ Journal of Sports Science and Medicine ครับผมนะครับ ได้ค้นพบว่าการกระโดดเชือกเป็นประจำครับผมช่วยพัฒนาการประสานงานของระบบประสาทของร่างกายของเราแบบทั้งระบบครับ นอกเหนือไปกว่านี้ครับผมนะครับมันยังช่วยในเรื่องของการสร้างความ balance ทำให้ร่างกายของเรามีความคล่องแคล่วเพิ่มมากขึ้น ช่วยในเรื่องของการทรงตัว แล้วก็ทำให้ตัวของ lower body ของเราเนี่ยนะครับผมหรือว่าส่วนไอ้กล้ามเนื้อส่วนล่างของเราเนี่ยมันมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมจากการที่เรากระโดดเชือกเป็นประจำครับและมาในประโยชน์ข้อที่ สาม ของการกระโดดเชือกครับผมนั่นคือมันทำให้มวลกระดูกของเรามันมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นครับผมเคยบอกไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการฝึก resistance training ครับผมหรือว่าการฝึกใช้แรงต้านครับจะช่วยทำให้เรานะครับผมมีมวลกระดูกที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ร่างกายมีการสังเคราะห์ในส่วนของแคลเซียมได้ดีมากขึ้นครับแต่คุณรู้หรือไม่ว่าการกระโดดเชือกก็สามารถทำให้เรามีมวลกระดูกที่แข็งแรงขึ้นได้ครับผมนะครับเนื่องจาก Impact ที่มันเกิดขึ้นแบบซ้ำๆๆๆจนกระทั่งทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดการสังเคราะห์ในส่วนของแคลเซียมได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับโดยมันมีงานวิจัยของ American Journal of Health Promotion ครับผมนะครับได้ทำการทดลองครับโดยเขาเอาผู้หญิงนะครับในอายุที่แตกต่างกันครับผมอยู่ที่ ยี่สิบห้า จนถึง ห้าสิบ ปีครับมาทำการทดลองโดยเขาให้ทำการกระโดดเชือกเป็นจำนวน สิบถึงยี่สิบ ครั้งต่อเซตพักระหว่างเซต สามสิบ วินาทีเป็นจำนวน สาม เซตต่อวันทำสองวันต่อสัปดาห์ครับผมเป็นระยะเวลา แปด สัปดาห์ติดต่อกันครับในผลของงานวิจัยพบว่ากลุ่มคนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอายุ ยี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ ปีครับหลังจากที่ผ่านการทดลองไปแล้วเป็นระยะเวลา แปด สัปดาห์ครับผมพบว่ามีมวลกระดูกของข้อสะโพกที่มีความแข็งแรงและมีความหนาตัวขึ้นอย่างชัดเจนและมีนัยสำคัญนั่นเองครับผมดังนั้นครับการกระโดดเชือกก็สามารถทำให้คุณมีกระดูกที่แข็งแรงขึ้นได้ครับผมมาในข้อที่สี่ครับผมนั่นก็คือ การกระโดด มาในข้อที่สี่ครับผมนั่นก็คือการกระโดดเชือกทำให้เราสามารถวิ่งได้เร็วขึ้นครับผมมันมีงานวิจัยตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากครับผมเป็นงานวิจัยของ International Journal of Sports Physiology and Performance ครับผมนะครับโดยเขาทำการทดลองโดยให้นักวิ่งสองกลุ่มครับผมนะครับกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มที่ warm up ด้วยการกระโดดเชือกและอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มที่ warm up แบบธรรมดาโดยที่ไม่มีการกระโดดเชือกครับผมนะครับกลุ่มที่กระโดดเชือกนะครับเขาให้กระโดดเชือกเป็นระยะเวลา สิบถึงยี่สิบ นาทีก่อนที่จะทำการวิ่งจริงซึ่งระยะทางในการวิ่งจริงคือสามกิโลเมตรครับในงานวิจัยพบว่ากลุ่มคนที่กระโดดเชือกนะครับเป็นระยะเวลา สิบถึงยี่สิบ นาทีก่อนที่จะไปวิ่งเป็นระยะทาง สามกิโลครับกลุ่มที่กระโดดเชือกครับผมสามารถทำเวลาได้ดีกว่ากลุ่มที่ warm up ด้วยการไม่กระโดดเชือกนั่นเองครับผมดังนั้นครับผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นสายวิ่งใครเป็นสาย sprint ใครเป็นสายที่แบบเป็นนักบาสนักฟุตบอลครับการกระโดดเชือกเนี่ยทำให้คุณเนี่ยมี speed ที่เร็วขึ้นได้และทำให้คุณเนี่ยมีภาษีเหนือคู่แข่งได้นั่นเองครับผมและข้อที่ห้าครับผมนั่นก็คือ มันช่วยลดความเครียดให้กับเรานั่นเองครับ การกระโดดเชือกก็คือการฝึก cardio ถูกไหมครับ การฝึก cardio นะครับจะทำให้ฮอร์โมนเอนโดรฟิน และก็โดพามีนเนี่ยถูกหลั่งออกมาครับทำให้เรารู้สึกสงบ รู้สึกสดชื่น รู้สึกสบาย แล้วก็รู้สึกมีความสุขนั่นเองครับผม มันก็เลยทำให้เราเนี่ยหายเครียดได้ครับ และอีกอย่างหนึงคือการกระโดดเชือกเป็นการฝึก skill นะครับผม มันยิ่งทำให้เรารู้สึกภูมิใจ มันมันยิ่งทำให้เรารู้สึกมี self-esteem คือรู้สึกว่าภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้นครับผม ยิ่งเราออกกำลังกายในรูปแบบนี้ครับผมเป็นระยะเวลาติดต่อกันครับ จะยิ่งทำให้ตัวขององค์ประกอบของร่างกายของเราครับผมนะครับมีความเปลี่ยนแปลงไป ไขมันลดลง กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ร่างกายดูกระชับมากขึ้น และที่สำคัญคือคุณก็จะแข็งแรงขึ้นด้วยครับผม มันก็เลยทำให้คุณไม่เครียดนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นครับผมนะครับการกระโดดเชือกถือว่าดีมากๆครับ ถ้าเกิดคุณทำได้ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับผม ผมแนะนำว่าก็ควรหลีกเลี่ยง ก็หันไปใช้การฝึก cardio ในรูปแบบอื่นก็ได้ครับผม เพราะว่าการฝึก cardio ในไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามครับผมมีประโยชน์ที่ดีต่อคุณด้วยกันทั้งสิ้นครับผม อันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับ ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ